ตรงนี้เป็นเมนูรหัสทดแทนนะครับ ก็คือเมนูที่จะให้คุณเข้าไป setting นั่นเองนะก็จะมีรูปนะฮะขนาดของรูปที่เราจะต้องเตรียมมาใส่ก็คือ 150 คูณ 150 พิกเซลนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมอะไรก็ได้แต่ทำออกมาให้มันเป็นภาพ JPEG นะครับ หรือว่า PNG อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาครับเป็นรหัสธุรกิจนะครับ ก็คือรหัสธุรกิจของ givelit.com นะครับ คุณก็เอาชื่อรหัสนะครับ ต้นสายของคุณ ถ้าคุณเป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้ว คุณก็นำรหัสแรกของคุณนะครับ มา ลงทะเบียนไว้ในนี้นะ ชื่อที่ต้องการให้ผู้หวังเขาติดต่อคุณเข้ามา ก็ควรเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เป็นภาษาไทยด้วยจะดีมากนะฮะเพราะว่าเราทำการตลาดกับคนไทย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรใช้ภาษาไทยถูกต้องไหมครับ อีเมลติดต่อนะครับ คุณก็ลงไว้เลยนะโดยปกติเนี่ยระบบจะ generate ไว้ให้เลย เพราะว่าคุณใช้อีเมลไหนลงทะเบียนเขาก็จะ ใช้อีเมลนั้นนะครับ generate ไว้ให้ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ นะ แล้วก็เว็บไซต์ส่วนตัวตรงนี้Facebook Link Twitter Link นะครับ YouTube Link ของคุณนะเพื่อให้ผู้หวังนะ สามารถติดต่อคุณนะครับ หรือว่าคลิกเข้าไปดูนะครับบัญชีต่างๆของคุณตรงนี้นะฮะให้เขารู้จักคุณได้มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เวลาติดต่อนะครับ นี่คือทั้งหมดระบบทั้งหมดนะครับ ที่คุณ setting ก็ง่ายๆนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จคุณก็ คลิกนี้เป็นการแก้ไขก็จะเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดรูปสักนิดนึง นะครับ รูปก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ คลิกแก้ไขตรงนี้ นะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองครับ ก็ได้รูปที่ ดูดีพอใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำลิงก์ไปโปรโมทได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิกที่ลิงก์นะฮะ เมื่อสักครู่ยังไม่มีรูปนะ ตอนนี้ก็จะมีรูปของเราแล้วแบบนี้เห็นไหมฮะ เขาก็จะรู้จักตัวเราผ่าน เว็บไซต์โปรโมทด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อลงทะเบียนเข้ามา ก็ยังได้รู้จักเราอีกจากระบบอีเมล follow up นะครับ ต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ให้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่โปรโมทอย่างเดียว ระบบต่างๆที่มันยุ่งยากเนี่ยเราเซตระบบให้คุณเรียบร้อยแล้ว นะคุณไปโปรโมทอย่างเดียว แล้วรายชื่อผู้หวังก็เป็นของคุณนะเวลาที่เขาสมัครเข้ามาร่วมธุรกิจก็เป็น สายงานของคุณ นะครับ โดยถ้าท่านใดยังไม่มีรหัสธุรกิจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ เพื่อสมัครนะครับ แล้วนำรหัสธุรกิจนะฮะรหัสธุรกิจนั้นนะครับ มาลงทะเบียนในนี้ได้เลย แล้วคุณแจ้งไปทาง ทีม givelit.com นะครับว่าคุณสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่อีเมลนี้เลยนะครับ givelit@gmail เนี่ย นะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ อัปเกรดให้คุณนะครับ โอเค เท่านี้ครับก็เป็นอันจบนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ